สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรานะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ขอความโชคดีความเจริญความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโชคลาภที่เป็นด้านดีๆ ขอจงประสบแก่ผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ หัวข้อแรนดอมในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะคะ คือแรนดอมที่บอกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับใครคนนั้น ภายในปี สองห้าหกเจ็ด จะเป็นอย่างไรต่อไป สถานการณ์นะคะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไป เดี๋ยวเราจะมาเปิดหน้าไพ่ดูกันเลยนะคะ พลังงานแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่จำกัด สามารถรับชมได้ทุกคนทุกเพศ ทุกธาตุทุกราศีไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ แต่พลังงานแรนดอมไม่สามารถจะตรงกับชีวิตจริงของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าแรนดอมคือพลังงานรวม ถ้าจะให้ตรงกับชีวิตของคุณที่สุดก็ต้องเป็นแบบว่าเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ที่หมายเลขที่ขึ้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอดูพลังงานแล้วก็สถานการณ์ของคุณกับใครคนนั้นเลยค่ะ ขอดูหน้าไพ่ของคุณเลยนะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไร ภายในปี สองห้าหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอพลังงานหน้าไพ่สิบใบเลยค่ะ ใบแรกขึ้น Two of Swords Six of Swords Two of Swords Six of Swords เอ๊ยยังไง Two of Wands The Temperance สถานการณ์แล้วก็แนวโน้มระหว่างคุณกับใครคนนั้นนะคะ ภายในปีใหม่นี้นะ ภายในทั้งปีอะค่ะ แล้วก็ Four of Pentacles ภายในปี สองห้าหกเจ็ด Nine of Swords อืม King of Wands Eight of Swords The Wheel of Fortune Knight of Wands คุณสามารถเป็นชาวธาตุลมนะคะ ลมไฟ ดิน พลังงานที่เด่นๆนะ ที่ขึ้นมาเด่นๆนะคะ ลมไฟดินนะ คุณสามารถเป็นชาวราศีธนูนะ พลังงานที่เด่นๆ เป็นคนวันพฤหัสได้นะคะ จากพลังงานหน้าไพ่เบื้องต้นนะคะ อืม คุณมีความลังเลนะ ผู้อ่านมองว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ระหว่างคุณกับใครคนนั้นนะคะ ผู้อ่านมองพลังงานหน้าไพ่อะ น้ำหนักมันมากไปทาง ถ้าคนที่ เป็นฟีลหวานแหววกันอยู่อะ เออไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่พลังงานคุณนะ แต่ถ้าคนที่อยู่ในช่วงแบบ คลุมเครือระหองระแหง เป็นฟีลที่เหมือนกับว่า มีความไม่เข้าใจกันนะคะ เอ่อ มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ลากยาวตั้งแต่ปีหกหก ลากมาถึงหกเจ็ดเนี่ย สถานการณ์อ่ะ มีความรู้สึกว่าคุณ คุณเริ่มจะมีความแบบ คือคุณอยาก คุณอยาก คุณอยากหันหลังออกจาก คุณอยากออกจากจุดจุดเนี้ย พลังงานของคุณอ่ะ ตอนเนี้ยคุณค่อนข้างลังเลนะ ไพ่ใบแรกคุณขึ้นสองดาบ คุณมีฟีลของคนที่แบบว่า อยากไปอ่ะ ฟีลอย่างนั้นเลยนะ เพราะว่าไพ่ประกบเป็นหกดาบอีก เป็น เป็นความรู้สึกที่แบบว่า ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย มัน มันเป็นพลังงานของบางคนเนี่ย ที่อยากไปเนี่ย มี มีเรื่องเข้ามาให้คุณคิดอะถึงสองเรื่องนะ หนึ่งเรื่องหัวใจ สองเรื่องงาน บางเคสบางท่านก็อาจจะได้ย้ายงาน หมายถึงว่า ย้ายสาขาค่ะ หรือไม่ก็เปลี่ยนงานไปเลย พลังงานค่อนข้างเด่นนะ คุณอาจมีฟีลได้ดีลกับต่างชาตินะ หมายถึงด้านสาขาอาชีพนะคะ คุณทำได้ทุกอาชีพนะคะ ไปได้หมดนะ แต่ที่เด่นๆก็ไปในด้านอาหาร เครื่องดื่ม อาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งไปในสายเกี่ยวกับอุปกรณ์การสื่อสารทุกรูปแบบอะ จะเป็น จะเป็นเจ้าของหรือว่าจะเป็น เอ่อ เอ่อ บุคคลในองค์กร เป็นลูกน้องอะไรอย่างงี้ก็ได้หมดนะ พลังงานคุณอะ คือแบบ ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะได้เปลี่ยนงานนะ เปลี่ยนงานหรือว่า มี มีการปรับเปลี่ยนแน่นอนอะ บางเคสบางท่านก็ทำธุร ทำงานในสายขนส่งไปเลยนะคะ ขนส่งทุกรูป ทุกรูปแบบอะค่ะ จะเล็กจะใหญ่จะกี่ล้อก็คือได้หมดนะ พลังงานของคุณนะ คือเกี่ยวข้องอะชีวิตคุณอะ มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายพลังงานนะคะ อืม ดูจากพลังงานหน้าไพ่แล้วคุณน่าจะอยู่ในสภาวะ หรือว่าเจอกับปัญหาตรงนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว จนคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะอยู่แล้ว มีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้น ผู้อ่านมองว่าคุณจะได้เปลี่ยน ถ้าช่วงนี้นะ คุณอยู่ในสภาวะที่แบบเจอแต่ปัญหาเจอแต่เรื่องอะทุกเรื่องนะ ทั้งงานทั้งหัวใจหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีคู่ feel คนโสด หรือคนที่กำลังมีประเด็นก็ช่างนะ คุณจะมีการปรับเปลี่ยนแน่นอน คือจากที่ร้ายอ่ะมันจะกลายเป็นดีพลังงานนะคะ คือแบบว่า มองแล้วว่าคุณน่าจะ ถ้าให้เด่นนะ คุณต้อง action เรื่องงานไปเลย เรื่องเรื่องงานอ่ะ มันจะเข้ามาหาคุณเยอะ ไม่งั้นก็ไปในด้านสายการเรียนบางเคสบางท่านนะคะ แต่ผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นเรื่องงานนะ ถ้าคุณทุ่มเทเวลาไป action เรื่องงานหน้าที่การงานอ่ะ คุณจะโอเค แต่ถ้า แต่ถ้าคุณโฟกัสแต่เรื่องหัวใจเรื่องปัญหาของความรักกับคู่ของคุณคุณจะไม่โอเคเลย เพราะพลังงานคุณขึ้นเก้าดาบ ช่วงนี้คุณก็เครียดอยู่แล้ว เป็นคนเครียดค่อนข้างเครียดคิดมากนะ บางทีก็คิดเกินเหตุไปเงี้ย feel แบบ บางเคสบางท่านก็อาจจะเจ็บป่วยได้นะคะ ถ้าคุณไม่ไม่ปลงไม่ปล่อยวางอะไรบ้างนะ พลังงานของคุณนะ เหมือนคุณอยู่กับปัญหามาสักระยะ แล้วแบบยังยังแก้ไม่ได้ยังหาทางออกไม่ได้อะไรเงี้ย มันเป็น feel ของคนที่ ที่มีความรู้สึกว่าอยากจะตัดสินใจ แล้วก็อยากจะอยากจะออกจากจุดจุดเนี้ยที่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดกระอักกระอ่วนอะไรก็ตามอ่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่อยากเปลี่ยนแปลงแล้วอ่ะ ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะทนมาสักระยะแล้วล่ะ ทนมามากด้วย มองดูแล้วนะ บางเคสบางท่านก็สายอาชีพนะคะ ไปในด้านกีฬาทุกรูปแบบนะ พลังงานของคุณนะ คุณค่อนคุณค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งสถานการณ์อย่างเงี้ยมันจะลากยาวไปถึงปีหกเจ็ดเลย ถามว่าถ้าเกิดว่าปรับเปลี่ยนแล้วจะดีไหมผู้อ่านมองว่าถ้าปรับเปลี่ยนนะ มันจะดีขึ้น คือมันจะมีเหตุทำให้คุณจะต้องเปลี่ยน หรือไม่งั้นก็จะมีอะไรมา มาเหมือนคือ Wheel of Fortune ขึ้นอ่ะ ผู้อ่านมองว่า โชคชะตากำลังจะนำพาให้คุณชีวิตคุณออกจากจุดที่มันแย่ไปสู่จุดที่ดีขึ้นอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คุณด้วยนะ คุณต้องเปลี่ยนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าพอ พอโอกาสมาแล้วคุณไม่เลือกเนี่ย ก็ไม่ใช่นะ งั้นคุณก็ต้องอยู่กับปัญหาอยู่กับจุดจุดเดิม ซึ่งคุณเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้วไง คุณไม่โอเค คุณเบื่อ คุณอาจจะจะจะทนมานานและอะไรเงี้ย ไม่งั้นคุณไม่ขึ้นเก้าดาบหรอกพลังงาน ผู้อ่านมองว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีคนมาเสนองาน อะไรใหม่ๆให้คุณ ถ้าใครที่ที่เป็นประเด็นตรงกับที่ผู้อ่านพูดอ่ะ คุณรีบคว้าโอกาสไว้เลยนะคะ พลังงาน Wheel of Fortune มานะ แล้วก็มีพลังงานหนึ่งดาบ ผู้อ่านมองว่า ชีวิตคุณมันจะดีขึ้นน่ะ คือคือถึงถึงแม้ว่า งานปัจจุบันที่คุณทำอยู่มันก็โอเคละสำหรับคุณนะคุณอาจจะมองว่าโอเคอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณ แต่มันมีปัญหาไงมันโอเคก็จริงแต่ว่ามันมีปัญหา ปัญหาก็คือเรื่องเรื่องหัวใจแล้วก็เรื่องอะไรเนี่ยคุณคุณมีประเด็นเรื่องความรักแน่ๆอะ แล้วมันจะจะส่งผลถึงเรื่องงานด้วยถ้าเกิดว่าคุณไม่ คือมันเหมือนกับว่าพลังงานความรักมันมาดึงมันมาดึงมันทำให้พลังงาน ความศักยภาพด้านงานของคุณมัน drop ลงอ่ะคือคนเราพอเครียดใช่ไหม สุขภาพจิตไม่ดีอย่างเงี้ยแทนที่ว่า สมองมันจะโล่งจะอะไรคือแบบคือคือเรื่องหัวใจมันมาทำให้ ให้คุณอะ ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอะผู้อ่านมองอย่างนั้นนะเพราะว่าไพ่ขึ้นสองดาบเก้าดาบ คุณคุณต้องต้องตัดออกเรื่องนึง ซึ่งหน้าไพ่พยายามสื่อว่า คุณต้อง action งานถ้าคุณยังยังแบบมาวะหัวใจก็วางไม่ได้อะงานคุณก็จะเสียด้วยอะไรอย่างเงี้ยพลังงานมันเป็น feel ที่แบบ มันขึ้นสองดาบอะใบแรกคุณต้องเลือก คุณจะให้ชีวิตคุณมันมันดิ่งไปทุกเรื่องเลยเหรอทั้งหัวใจทั้งงานอย่างเงี้ย คุณต้องเลือกอะไรสักอย่างแล้วผู้อ่านมองว่าคุณควรจะเลือกงานเพราะว่าไพ่พลังงานคุณขึ้นดีขึ้นทั้ง King King of Wands Two of Wands Knight of Wands Wheel of Fortune มาอีก คือถ้างานดีเงินก็ดีค่ะ ชีวิตคนเรานะถ้างาน perfect นะ คือคือมนุษย์เราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายนะหรือว่าเพศทางเลือกอะชาว แอล จี บี เนี่ยก็คือว่า คือมันเป็นสัจธรรมเลยค่ะมันมันเป็นหลักง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรให้ยุ่งยากคนเราอะถ้างาน perfect งาน perfect เงินก็ต้องมาพอเงินเงินมาคือคนเรามันมีความเพียบพร้อมในชีวิตทุกๆด้านอะงานดีเงินดี เดี๋ยวเพศตรงข้ามก็เข้ามาเองคือมันจะเป็นแรงดึงดูดโดยอัตโนมัติอะโดยที่คุณไม่ต้องไปขวนขวายหาผู้อ่านมองนะ บางทีนะคือคือบางท่านก็เข้าใจนะว่า บางคนก็เป็น feel ของคนที่ไม่อยากอยู่คนเดียว บางคนก็อาจจะติดการมีคู่จะต้องมีคู่ตลอดเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยคือคุณลองปรับดู ไพ่ขึ้นเก้าดาบผู้อ่านมองว่าคุณควรจะลองปรับดูบางทีนะ มนุษย์เราเนี่ย อย่างที่พูดนะคะคือแบบบางคนก็ไม่ชินบางคนก็ทำไม่ได้เนาะแต่ถ้าคุณลองใช้ชีวิตแบบ ไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวอะ่ะบางทีคุณอาจจะจะพบจะเจอตัวเองในแบบที่เออ ลูกนี้ฉันอยู่โสดๆมามาตั้งนานดีกว่ามีแฟนก็ปวดหัวอะไรเงี้ยแทนที่ว่าจะจะดีจะช่วยกันแบบทำให้อะไรอะไรดีขึ้นกับกับเหมือนมาเพิ่มปัญหาให้ชีวิตฉันอย่างเงี้ยอ่ะ feel น่าจะประมาณอย่างนี้นะคะผู้อ่านมองนะ พลังงานแต่ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องถ้าคนที่มีคู่ดีอยู่แล้วไม่ใช่ว่าให้คุณไป เลิกกับคู่คุณไม่ใช่นะอันนี้ผู้อ่านพูดถึงประเด็นของคนที่มีประเด็นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะอย่างที่บอกนะการเปิดไพ่อะดวงสามสิบการกระทำเจ็ดสิบ ไพ่แค่เป็นไกด์แนวทางชี้นำให้ชีวิตคุณ คุณจะปฏิบัติไม่ปฏิบัติจะเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่ดุลพินิจวิจารณญาณของคุณเอง มันคือดวงคุณ มันคือชีวิตคุณ คุณอยากให้ชีวิตคุณไปในด้านไหนอะดีหรือไม่ดี คุณก็เลือกตัดสินใจเอา คุณคิดวิเคราะห์แยกแยะ คิด คุณต้องคิด คนเราจะต้องคิดถึงตัวเองให้มากๆ นึกถึงผลดีผลเสียให้มันมากๆ ชั่งน้ำหนักเลยค่ะ บางบางคนนะ ก็คือว่าแบบว่า กว่าจะเข้าใจได้ว่า อืม การมีคู่บางทีมันก็ทำให้ ความเจริญในหน้าที่การงานเรา drop นะอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนก็โชคดีมีคู่ดี อันนี้ผู้อ่านก็ยินดีด้วยดีใจด้วยนะคะ ก็อยากให้คุณรับโอกาสไว้นะ ถ้าโอกาสนั้นมาถึงนะ เอ่อ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรผู้อ่านมองอย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือว่าถ้าเป็นประเด็นของคนที่คู่ไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรคลิปนี้ไม่ใช่พลังงานคุณเลื่อนผ่านเลย แต่ไพ่ขึ้นมาสิบใบเนี่ยมันพลังงานมันไปในด้านของคนที่กำลังมีปัญหา มีปัญหากันอยู่ ระหองระแหงไม่เข้าใจกันทะเลาะกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย feel ห่างกันสักพักอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเหมือนว่าคุณจะต้องตัดสินใจละ คุณจะเลือกอะไรอะถ้าคุณยังให้ปัญหาหัวใจมาฉุด พลังงานด้านการงานคุณ drop ลงเงี้ยมันจะแย่ไปทั้งสองเรื่องที่ผู้อ่านบอกอะ มันถึงเวลาค่ะ มันมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นอะ พลังงานคือว่ามันถึงเวลาจังหวะโอกาสแล้ว feel พลังงานนะ ถามว่า คือเรื่องงานคุณเด่นอะเอางี้ดีกว่าพูดง่ายๆ แต่นี่เรามาประเด็น random ว่าสถานการณ์ความรักคุณกับคู่จะเป็นยังไง ก็ไพ่มันเด่นไปทางคนที่มีประเด็นอะค่อนข้างจะไปในแนวว่า จะต้องแยกย้ายนะคะ ขออนุญาตนะอันนี้ผู้อ่านพูดตามหน้าไพ่นะ แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ คุณจะมี feel ของความลังเล เพราะไพ่คุณใบแรกขึ้น Two of Swords สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะไพ่ไม้มาเลย Ace of Wands สถานการณ์ของคุณกับคู่ เอ่อ สถานการณ์ความรักของคุณกับคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป โอ้โห The Devil คุณจะได้เกี่ยวกับต่างชาตินะ ผู้อ่านมองนะ ถ้าไม่ต่างชาติบุคคลคนนี้ โอ้ Judgment อืม Devil ขึ้น Judgment เอ๊ยยังไง โอ้โห The Fool ชัดเลยต่างชาติ พลังงานไพ่แรงมาก ไพ่ Major ใบปิดค่ะ สิบไม้ สถานการณ์คุณกับคู่จะเป็นอย่างไร คุณอยากจบ คุณ คุณตัดสินใจเลือกงานแต่ มันจะมีอะไรบางอย่างมาฉุดรั้งคุณไว้นะ ใบปิดขึ้นสิบไม้อะ ถ้าคนที่มีประเด็นกันอยู่ผู้อ่านมองว่าไม่สามารถจะจบได้ ไม่สามารถจะจบได้ เขาหรือเธอจะต้องหาเหตุหาประเด็นหรือไม่งั้นนะ ถ้าในเคสของคนที่ใจแข็งจริงๆนะ ตัดจบกันจริงๆ คุณก็จะจะไป action เรื่องงานพลังงานไพ่งานคุณเด่นนะ แต่มันเหมือนวิบากกรรมอ่ะ คุณจะไปเจอพลังงานของคนที่จะเข้ามา feel เป็นเหมือนเหมือนคู่กรรมคุณเลยนะ ทั้งไพ่ Devil ทั้งไพ่ Judgment ไพ่ The Fool ขึ้นมา ไปในด้านสายงานนะผู้อ่านมองอ่ะ คือแบบคุณ คือคุณไม่ได้ตั้งใจจะไปไปเจอใครหรอก แต่งานอ่ะ มันดึงคุณไป พลังงานนะ หรือไม่งั้นคุณก็จะได้เกี่ยวกับต่างชาติ ไพ่ค่อนข้างชัด แล้วคุณเลี่ยงยาก คืองานดีอ่ะ feel น่าจะเป็นผลตอบแทนของงานใหม่ที่คุณจะได้รับเนี่ย มันค่อนข้างดึงดูด คือดึงดูดให้คุณแบบตัดสินใจได้ง่าย เลือกง่ายอะไรเงี้ย คุณก็เลยเลือกที่จะไป action งาน ซึ่งผู้อ่านก็มองว่าไม่ผิดนะ ก็เป็นเรื่องที่ดี อืม หรือไม่งั้นนะ ทำไมหน้าไพ่มันดูอึมครึมจัง เออ มันเป็นพลังงานของของความไม่ชัดเจนนะคะ เป็นพลังงานของการที่ยังต้องแบกกันไป feel แบบ The แบกอะไพ่ขึ้นเป็นสิบดาบ อ๋อสิบไม้ขออภัยนะคะ ไพ่ใบปิดเป็นสิบไม้ คุณอยากจบแต่อีกฝ่ายไม่ยอมจบ ผู้อ่านมองนะ ไม่ยอมจบ หรือไม่งั้นนะ คุณก็จะได้ไปเจอคนที่มีศักยภาพสูงกว่าคุณมากๆ พลังงานนะ แล้วคนคนเนี้ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณต้องเจอ จะไปเจอในด้านสายงานนี่แหละ feel พลังงานคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมี passion กับคุณมากนะ ถ้าคุณได้เจอคนใหม่นะ พลังงานผู้อ่านมองว่าห่างกับคุณเยอะ ห่างต่างกับคุณในหลายๆด้านอะหนึ่งอายุแน่ๆ ห่างกันแน่นอนเลยพลังงานนะคะ สถานการณ์จะเป็นอย่างไร อืม ปัญหามันเหมือนจะคาราคาซังนะคะ ยังไงก็ขอให้คุยกันด้วยดีนะ พลังงานผู้อ่านไม่อยากมองว่ามันจะเป็นรักซ้อน แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะซ้อนก็เป็นไปได้นะ ถ้าคุณดิวกับคนที่เขาไม่โสดนะ พลังงานไพ่ขึ้นใหญ่นะคะ ถ้าคุณไปดิวกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วอ่ะ คนคนนี้จะไม่ยอมปล่อยคุณนะ อาจจะห่างกับคุณไปสักพักอ่ะ ซึ่งคุณคิดว่าอาจจะจบแล้ว แต่จริงๆไม่จบนะ พลังงานผู้อ่านมองนะ หรือไม่งั้นนะ ถ้าคุณจบกับคนเก่าได้นะ แล้วคุณเอ่อไป action เรื่องงานอย่างที่ผู้อ่านบอกใช่ไหม คุณก็จะต้องไปเจอคนใหม่อีก ซึ่งพลังงานคนคนนี้ก็เป็นอย่างที่ผู้อ่านพูดอะไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณมาเจอ เป็น feel ของคนที่ค่อนข้างเพียบพร้อมทุกๆด้าน เหนือกว่าคุณอะเป็นพลังงาน The Devil Judgment อีก feel เหมือน เหมือนคุณจะต้องไม่ค่อย happy เรื่องความรักอีกอะยังไงก็ถ้าเลือกอยู่เป็นโสดได้จะดีกว่านะผู้อ่านมองคุณน่าจะเป็นพลังงาน The Fool ไปเลย ถ้าคุณไม่อยากปวดหัวเรื่องความรักนะ ไม่ว่าคนเก่าคนใหม่จะเข้ามาหาคุณนะ ให้คุณ action เรื่องงาน คือคือตัดประเด็นไปเลย ตัดเรื่องความ คือไม่ใช่ตัดสิ ให้คุณพักเรื่องหัวใจไว้ก่อน ถ้าคุณยังไม่โอเคนะ แต่ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองเข้มแข็งไหว อ่ะ งานฉันก็รับมือได้ หัวใจฉันก็รับมือได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณ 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 action ไปเลย เพราะยังไงอ่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรอ่ะ พลังงานอ่ะ เดี๋ยวแรงดึงดูดจะดึงดูด เพศตรงข้ามเข้ามาหาคุณเองอัตโนมัติ คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะ ขอบอกเลย เสน่ห์แรงด้วย เสน่ห์อย่าง คุณอาจจะรู้ตัวไม่รู้ตัวก็ช่างอ่ะ พลังงานคุณอ่ะ คือ คือคุณค่อนข้างดูเป็นท่านหญิงท่านชายที่แบบ เฉียบเนียบเท่หล่อดูดี smart อะไรอย่างเงี้ย พลังงานของคุณนะ ค่อนข้างจะดึงดูดอ่ะ sex appeal คุณสูงอ่ะ พลังงานนะ คุณเป็นชาว แอล จี บี ได้นะ พลังงานของคุณอ่ะ เอาเป็นว่าไม่ว่าคนเก่าคนใหม่ผู้อ่านมองว่าเรื่องหัวใจอ่ะ คุณยังไม่ควรโฟกัสดีกว่า แต่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ไพ่ คือถ้าเป็นเรื่องหัวใจคุณจะมีประเด็นแน่นอน ไม่ว่าคนเก่าคนใหม่ คือแรกๆมันอาจจะดี แต่สักสักพักหนึ่งมันจะเกิดปัญหาขึ้น ไพ่อยากจะให้คุณไป action เรื่องงาน เพราะไพ่งานคุณขึ้นดี พลังงานธาตุไฟอ่ะ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคนที่เข้ามายังไม่ใช่ ยังไม่โดน ก็ ให้สถานะเป็นแค่คนรู้จักหรือว่าเพื่อนไปก่อนจะดีกว่านะคะ พลังงานหน้าไพ่ก็แนะนำประมาณนี้นะ สถานการณ์ความรัก เอ่อ ถ้าคนที่มีประเด็นกันก็ ยังต้องลากกันไปอีกนะคะ ถึงปีหกเจ็ดนะ ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนนะคะ ถ้าใครที่ยังมีความรู้สึกว่า ยังไม่อยากจบ ยังไม่อยากพอ ยังอยากจะไปต่อกับคนเดิมเนี่ย ก็ค่อยๆคุยกัน ให้ใจเย็นๆคุยกัน ใช้สติ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ค่อยๆคุยกัน แต่ถ้าใครที่ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าโอเค อะไรยังไงก็ให้ตัดสินใจด้วยความ คือให้คิดให้รอบคอบ จบกันด้วยดี จากกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่กรณีไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ โชค โชคดี happy มีชัย สุขสมหวังนะคะ พลังงาน random วันนี้เราถามเรื่องหัวใจ แต่เรื่องหัวใจไม่โอเคเลยผู้อ่านมองนะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่มาฟัง แล้วก็ไม่ได้มีประเด็น random นี้ไม่ใช่พลังงานคุณนะ ผู้อ่านบอกเลยนะ ไม่ใช่นะคะ อย่า อย่าฟัง ฟังได้ค่ะ แต่ถ้าฟังแล้วซีเรียส ฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคก็ อย่าฝืนจะดีกว่า คือพลังงานอะไรที่เรารู้สึกไม่ตรงไม่โดนไม่ดีเราก็ไม่ต้องรับอ่ะ พูดง่ายๆนะคะ เราก็รับแต่ส่วนที่เรามีความรู้สึกว่า เออ ฉันชอบ ฉันรู้สึกว่ามันตรง มันใช่ ฉันอะไรอย่างเงี้ย จะโอเคกว่า คือ คือไม่ใช่ว่าคุณมาฟังทุกคลิป แล้วคุณจะต้องรับพลังงานทุกคลิปไปเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นนะคะ บางทีเราก็ฟังแค่อยากฟังอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ฟังคิดว่ามาฟังพลังงานแรนดอมเพื่อเป็นนิทานอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ สบายๆนะ ไม่อยากให้ซีเรียสนะคะ ทุกคนทุกท่านนะ ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะคะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขนะ สุขภาพดีภายในปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โชคดีตลอดปีนี้แล้วก็ตลอดไปนะคะ ก็ แรนดอมนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่แรนดอมหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ